ครบแล้วสองร้อยยี่สิบเขาจะสุ่มกันแค่สองร้อยยี่สิบแล้วกล่องธาตุหนึ่งกล่องธาตุสีม่วงแล้วก็กล่องธาตุสีส้มนี่เลยคืออันนี้จะเอาอันนี้แค่นี้เลยนะครับเดี๋ยวเรากดข้าม cutscene ไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีไปเปิดเซตธาตุกันด้วยวันนี้น่าจะพอมีลุ้นว่าจะได้ไหมนะครับเพราะกล่องก็น่าจะพอแล้วแล้วก็อันที่เก็บสะสมมาก็ไล่ๆเปิดมาก็พอมีอยู่พอสมควรเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนเลยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมีถุงพรอีกหนึ่งร้อยเอาอันนี้ก่อนทีละสิบครั้งไปเลยเพราะว่าของอันอื่นภายในนี้ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายหลักๆก็คือแค่นี้ดูแค่สองร้อยยี่สิบแต่มันสุ่มได้แค่สิบครั้งก็ไปได้แค่นั้นแหละเพราะว่าตัวลูกเต๋ามีแค่สองร้อยยี่สิบเจ็ดตอนแรกกะไม่ได้ด้วยซ้ำกลัวไม่ถึงอัดเต็มที่เลยกิจกรรมกิจกรรมบอกเลยว่ารอบนี้ได้เปิดเซตธาตุอีกสักเซตหนึ่งสักทีกว่าจะเก็บครบจะได้เปิดเปล่ายังไม่รู้เลยถ้าเปิดแล้วมันต้องให้ได้สี่สิบเปอร์เซ็นต์อะถ้าไม่ได้ก็ต้องหาที่มันไม่ค่อยดีหรือหาหินรีไปรีเสียดายโอเคครบเดี๋ยวมานี้ต่อถ้าวันนี้ยังไม่ได้ก็ไม่ได้สำหรับตัวคาริมาธาตุผมไม่น่าเอาสีม่วงไปรีทิ้งหรอกเสียดายเก็บไว้เอาแค่หนึ่งร้อยครั้งนะพออันนี้มันเกินได้เพราะว่าเรามีเกินรับถุงพรของเราโอเคนี่เซตที่ผมจะเปิดต่อมาคือเซตนี้นี่เลยเหลือน้ำกับน้ำแข็งน้ำนี่ต้องการสี่สิบอีกสองน้ำแข็งก็ต้องการสี่สิบอีกสามก็เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าจะได้ไหมแต่เดี๋ยวเราต้องเอาสายฟ้าก่อนหนึ่งอันแต่เดี๋ยวผมค่อยเอาไปทีหลังเปิดอันนี้ก่อนเลยคือน้ำเอาน้ำให้ได้ก่อนน้ำเราน่าจะต้องการน้ำต้องการอีกสองต้องให้มันออกสี่สิบอ่ะเดี๋ยวเปิดก่อนกล่องธาตุอยู่ไหนกล่องธาตุอยู่ไหนนี่สิบสองกล่องน้ำอันนี้เมื่อกี้ไปแล้วหนึ่งเปิดไปนั้นครบไปหนึ่งต้องใช้อีกสามโอเคไปนี่สีม่วง เดี๋ยวค่อยดูประสานไปก่อนเลย ประสานไปก่อนเลย เลื่อนไปสุด มับสามสิบสี่ใช้ไม่ได้ต้องรี ต้องไปหาวิญญาณสีม่วง สามสิบสี่คู่เลย ใช้ไม่ได้ ใส่ไปก่อน ใส่พลังไปก่อนตอนนี้ ยังไม่ถึงมันต้องการสี่สิบ น้ำแข็ง อันนี้เป็นสายฟ้านะ กล่องเนี่ยเป็นกล่องสายฟ้า น้ำแข็ง และกล่องที่มันเป็น สำหรับไอตัว หินสีส้มมาอยู่ไหนอะสองร้อยยี่สิบอะ นี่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 อยู่นี่ ตกใจคิดว่าหาย น้ำแข็งสามน้ำแข็งน่าจะไม่ได้สาม นี่คือน้ำแข็ง เหลืออันนั้นอีกกล่อง ถ้ามันได้สี่สิบเลยมันก็ จบไปแล้ว ต้องมาหาหินดี ได้กี่เปอร์ สี่สิบ สามสิบสี่ แลกน้ำแข็งอีกหนึ่งน้ำแข็งสีม่วง ให้สีส้ม เอาวันนี้เลย ไม่พูดมาก เอาน้ำแข็งมา ยังไงเราต้องใช้อยู่แล้ว สีอันเป็นสิริมงคลเม็ดแรกเลย ตั้งแต่เล่นมานี่คือเม็ดแรกเลยคือสีแดงเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์ห้าสิบหก ห้าสิบหก มันตันหกสิบเหรอสีแดงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แค่แค่นี้พลังก็ ขึ้นมา เยอะแล้ว แต่จะเอาไปล้างก็ ไม่มีไม่มีหินโอ้โหวิญญาณสีส้มยี่สิบวิญญาณสีแดงสอง อ๋อตันหกสิบจริงด้วยได้ห้าสิบหกก็โอเค ได้แค่นี้ก็ แจ่มแมวแล้ว พลังก็ขึ้นมาอยู่พอสมควรแต่ เซตธาตุเรายังเปิดไม่ได้ ขาดน้ำต้องไปรี รีสองเม็ดนี้แต่พวกนี้ก็ไม่ต้องละเพราะว่าเราได้อันนี้มาห้าสิบหกเม็ดเดียวคุ้มเลย ถ้ารู้หกสิบนี่ผมเปิดนี่แต่แรกแล้วประหยัด ถ้าอย่างนี้ผมจะครบไหมอ่ะมีสี่สิบเดี๋ยวลองบวกดิ สี่สิบบวกห้าสิบหก บวกสามสิบบวกสามสิบ ร้อยห้าสิบ ก็ไม่ถึงอยู่ดีเนาะเพราะมันต้องใช้ร้อยแปดสิบ บวก สามสิบสี่ ร้อยเก้าสิบเกินมาสิบ เดี๋ยวต้องหาตัวหินรีตัวนี้อีก รีให้ได้สี่สิบ โอเค ถือว่า เกือบประสบความสำเร็จอีกแค่สองเม็ดแล้วก็จะเปิดครบละ วันนี้ก็มานี้แล้วกันนะครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยตอนนี้พลังก็เก้าสิบล้านแล้วเปิดเซตธาตุแค่นั้นพลังก็เด้งขึ้นมานิดนึงนะ โอเค บ๊ายบายสวัสดีครับ